สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมบังโดริเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น BanG Dream Girls Band Party นะฮะ กับการรีวิว Events ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะฮะก็มาตามนัดนะฮะสำหรับ Events ของ RAISE A SUILEN Chapter สอง นั้นตอนนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะ ก็สำหรับใครที่เป็น แฟนๆของวงนี้นะฮะก็ไม่ควรพลาดกันแล้วกันนะครับนะก็สำหรับเนื้อเรื่องเนี่ยเอาจริงๆผมได้ยินมาคร่าวๆว่าเหล่าวง RAISE A SUILEN เหล่าสาวๆเนี่ยกำลังจะลงแข่งขันนะครับนะก็ตามงานประกวด วงเนี่ยแหละนะครับนะแต่ว่ามีอยู่มาวันหนึ่งนะครับแม่ของชูชูเนี่ยก็เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับนะอ่าต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าแม่ของชูชูเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับนะก็อยู่ในต่างประเทศนี่แหละแต่ว่า ในอนิเมะไม่ได้บอกว่าเธออยู่ที่ไหนนะฮะเอาว่าตีกลมๆว่าเป็นอเมริกากันแล้วกันนะครับนะเพราะว่าแม่กับลูกนี่ก็สำเนียงก็คล้ายๆกันนะฮะนะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะเนาะก็เดินทางกลับมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยแหละนะครับเพื่อมาหาลูกสาวอันเป็นที่รักของเธอนะฮะนะและเรื่องราวก็ได้เกิดขึ้นนะครับผมขอเล่าเนื้อเรื่องย่อแค่นี้ก็แล้วกันนะเพราะว่าถ้าเล่ามากกว่านี้เนี่ยมันจะกลายเป็นการ spoil นะฮะ spoil อนิเมะ BanG Dream ซีซั่นสามนะฮะแนะนำว่าให้ไปดูกันเอาเองจะดีกว่านะฮะแอป Flixer มีให้ดูฟรีนะครับเอ้ยไม่ฟรีไม่ฟรีคือที่ดูฟรีเนี่ยคือภาคแรกกับภาคสองนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นภาคสามเนี่ยอันนี้ต้องจ่ายตังค์นะครับนะ <laughs> อ่ะมาก็สำหรับ Events นี้มีเพลงใหม่นะครับเป็นเพลง original นะฮะไม่ใช่เพลง cover แต่อย่างใดนะครับเพลง cover ที่เข้ามาเนี่ยก็เป็น Events จากครั้งที่แล้วนี่แหละนะฮะก็คือของโรซาเลียนี่แหละนะครับนะอ๋ออันนี้ไม่ใช่นี่หว่า <laughs> อันนี้เออ เนี่ยครับ อ่ะนี่ครับ Spark Again นะครับนะก็ กดรับเลยแล้วกันนะฮะอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับ Events เนาะก็เอาเป็นว่าใครสนใจก็ซื้อไปเลยดีกว่านะครับนะเอาไปลองเล่นกันเนาะโอเคแล้วก็วันนี้มีการแจกเพชรด้วยนะครับ <coughs> เป็นเพชรฉลองเอ่อ RAISE A SUILEN นะครับ Chapter สามเนาะซึ่งผมกดรับไปแล้วแหละนะฮะก็ไปดูประวัตินะครับนะ Events ครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้ top สองหมื่นเนาะเออ ไหนดูซิ อ่านี่ครับนี่ครับ ฉลองอ่า BanG Dream RAISE A SUILEN Chapter สองเนาะแจกเพชร หนึ่งพัน ฮะเอาไปลองเล่นๆกันเนาะส่วนบางคนก็เอาไปสุ่มกาชาเล่นๆนะครับนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สามารถกดรับได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเนาะก่อนเวลาบ่ายโมงตรงนะอ่าประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ ตอนนี้คูณสองยังไม่มานะฮะก็น่าจะประมาณช่วงสิ้น สิ้นเดือนนี้นี่แหละนะครับก็น่าจะมาเนาะอ่ะต่อไปแล้วอะไรอีกเนี่ยผมเริ่มงงแล้วเนี่ยเนาะเออใช่มีเพลงใหม่อีกหนึ่งเพลงเป็นเพลง original เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน น่าจะอยู่ใน Free Live เนาะอืม เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอเค ไม่ใช่เพลงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อน อ่าอ่าเจอแล้วนี่ไงครับนะ นี่คือเพลงใหม่ของวง RAISE A SUILEN นะครับ ผมขอไม่อ่านกันแล้วกันนะ มันอ่านยากนะ แต่ว่าเพลงนี้มันมีเงื่อนไขก็คือว่าต้องปลดล็อกเนื้อเรื่อง RAISE A SUILEN Chapter สอง อ่าบทที่ สิบห้า นะครับ ตอนที่ สิบห้า ให้ได้ก่อนถึงจะได้เพลงนะครับอ้อเพลงนี้มี เอ็ม วี ด้วยนะ ก็ยังไงผมคิดว่าเดี๋ยวจะลองดูกันแล้วกันนะฮะนะ อ่ะอันนี้เพลง อันนี้จะเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งเนาะ Keep the Heart and Fire นะครับ อันนี้เป็นเพลงของ RAISE A SUILEN ผมรีวิวหรือยังวะเนี่ย ผมลืมแล้วเนี่ยนะ ก็เพลงนี้ Easy เก้า Normal สิบสี่ Hard สิบเก้า แล้วก็ อี เอ็กซ์ ยี่สิบหก นะครับนะ ก็ดูจากจังหวะเพลงแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะลองดูกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าเพลงเลเวลยี่สิบหก เนี่ย บางเพลงผมเล่นได้ ส่วนบางเพลงตายครับ <laughs> นะฮะ ตายกลางทางนะฮะ เพราะว่าบางเพลงนี่คือนรกเหลือเกินจริงๆเนาะ อ่ะ ก็นี่คือเพลงใหม่ประจำอีเวนต์ในครั้งนี้นะ โอเค เราไปที่ตู้กาชาปองกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องของทีมเนี่ยผมจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ไปกลับ อ้าว กลับออกไม่ได้อีกนะฮะ บักกินอีกแล้ว อ่ะ รอหน่อยแล้วกัน โอเค มาครับตู้กาชาปองกันครับสำหรับอีเวนต์ของ RAISE A SUILEN นะฮะ อ่ะ อันนี้จะเป็นตู้ประจำวันเกิดของน้องโทโกะนะฮะ ยังอยู่เนาะ แต่ว่าจะหมดเขตในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ ตอนเวลาสี่ทุ่มตรงเนาะ ก็ใครสนใจก็สามารถที่จะสุ่มกันได้นะ อ่า โอเค ส่วนตู้นี้อันนี้สำหรับสายสายเติมนะฮะ ใช้เพชรพันห้าเท่านั้นนะครับ สุ่มได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ อ่า แล้วก็ตู้นี้สายฟรีสุ่มได้ สายเติมก็สุ่มได้ครับนะ ก็ตู้นี้อยู่จนถึงวันสิ้นปีเลยนะฮะ สามสิบเอ็ดธันวาคมเนาะ โอเค มาครับ ก็ก่อนเวลาบ่ายโมงเหมือนเดิมแหละเนาะ มาดูทางด้านของ skill กันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะ เริ่มต้นคนแรกเลยนะครับ ก็คือวาคานะเลนะครับ หรือว่าเลซังนี่แหละนะครับนะ skill ก็คือเพิ่มสกอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีครับ ก็สั้นๆแค่นี้แหละนะฮะ เขียนสั้นๆ ก็ พูดก็แค่นี้แหละครับนะ <laughs> ก็อันนี้จะเป็นทางด้านของเลนะฮะ ที่โอ้โหเรียกว่าร้อนแรงเหลือเกินจริงๆนะฮะ แล้วก็มีแท่งไฟนะครับ เป็นแท่งเชียร์เนาะ สีแดงแปรดเลยนะครับนะ แรงสามเท่าเนาะ ส่วนรูปภาพนี้นี่ก็ เหล่าสาวๆของวง RAISE A SUILEN ทั้งสี่คนนะฮะกำลังส่งมือให้กับ คือแบบส่งมือให้น้องชูชูจับมือแน่ๆเลยนะเนี่ย ประมาณนี้มั้งเนี่ย ด้วยความเป็นห่วงเนาะ เออ ก็คืออีเวนต์นี้มีดราม่าแน่นอนนะครับนะ ระหว่างชูชูกับเหล่าสาวๆวง RAISE A SUILEN เนาะ ประมาณนี้มั้งนะ โอเค เป็นการ์ด happy นะครับนะ ส่วนการ์ดเบอร์สองนะครับ ก็คือการ์ดของ น้องจิยุนะครับหรือก็คือชูชูเนี่ยแหละนะก็เป็นการ happy เช่นเดียวกันนะครับกับการ์ดยิ้มเนาะส่วน skill ก็คือเพิ่มสกอร์ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่เมื่อกดได้ green ลงไปจะลดลงเหลือแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนเป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะนี่ส่วนรูปภาพนี่ก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะแค่เปลี่ยนแท่งไฟนะฮะจากสีแดงเป็นสีฟ้านะครับนะก็ตามสไตล์ของน้องชูชูเนี่ยแหละเนาะส่วนรูปภาพนี้นี่ไงครับอันนี้คือต่อจากการ์ดที่แล้วเป๊ะๆเลยนะฮะคืออันนี้จะเป็นฝั่งของชูชูมากนะฮะที่แบบ อ่าให้เลเนี่ยจับมือนะครับนะให้กำลังใจประมาณนี้นะครับนะนี่ชูชูก็อยู่ในอารมณ์ที่ซาบซึ้งประมาณนี้นะครับนะโอเคส่วนการ์ดต่อไปครับการ์ดนี้ก็คือทางด้านของ อาซาฮีล็อกกะนะครับนะล็อกกะครับเป็นการ์ด happy สามดาวเนาะ skill ก็คือถ้าการกด green ขึ้นไปนะครับนะก็คือว่าถ้าเรากด green ขึ้นไปก็จะกลายเป็น perfect นะแล้วก็เพิ่มสกอร์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับนะส่วนรูปภาพการ์ดนี่ก็เหมือนกันแหละครับนะเพียงแค่ว่าเปลี่ยนแท่งไฟนะครับจากเมื่อกี้สีอะไรนะ อ่าจากเมื่อกี้เป็นสีฟ้าเออใช่นี่สีฟ้าอันนี้เป็นสีเขียวนะครับนะอาซาฮีนี่คือมันในรูปแบบของสีเขียวแปรดนะฮะ เขียวนะครับเขียวอีเลยเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะครับส่วนรูปภาพนี้นะฮะโอ้โหชัดเจนครับนะก็ล็อกกะนะครับกำลังอ่านน่าจะเป็นไดอารี่โน้ตหรือเปล่านะหรือว่าเป็นหนังสือในการแต่งเพลงเนาะอยู่กับทางด้านของเลซังนะฮะนะโอ้ผมนึกว่าจะเป็นทางด้านของมาสคิงนะเนี่ยนะถ้าเป็นมาสคิงนี่คือใช่เลยแหละเนาะกูจินนะครับนะแต่ไม่ใช่ เป็นเลนี่เองเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้สุ่มกาชาปองเนาะก็ไม่ไม่มีอะไรมากนะครับนะอ่ะส่วนเรื่องของชุดนะครับชุดเนี่ย คือมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะฮะในรูปแบบของแบบเสื้อหลายสีอะนะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะครับนะอ่ามิวส์ไทยแลนด์แจ้งเตือนมานะฮะโจโจ้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับนะ <laughs> โอเค อ่ะก็ประมาณนี้เนาะนี่สีดำนะฮะนะ
タマちゃんも昔同じミュージックスクールに通ってたんだ。
อืมมีหลายสีแต่ก็สวยดีเหมือนกันนะแต่สำหรับผมรู้สึกเฉยๆมากกว่าเนาะก็สไตล์ของวงนี้อยู่แล้วล่ะครับนะการแต่งตัวใส่เสื้อก็จะประมาณนี้อยู่แล้วนะครับจะแบบเหมือนเหมือนไฟ อาร์ จี บี อะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> ถ้ามีไฟ อาร์ จี บี ขึ้นมานี่เออใช่เลยเนาะใช่เลยอ่ะคนต่อไปครับชูชูครับชูชูนี่คือจะมีหูฟังหูแมวนะฮะนะนี่ชูชู
ガールズバンドの頂点に立つのは
นี่ครับชูชูเนาะโอเคแล้วก็คนสุดท้ายครับก็คือล็อกกาจังนะครับนะนี่
当然私たちよ。慌てたりすると
ก็การ์ดนี้ไม่ใช่การ์ด limited นะครับนะก็สามารถหาได้จากตู้ชั่วตู้ทั่วไปนะครับนะก็
つい疲れが出ちゃうんですよね。
คือถ้าใครอวยเลเซอร์ซีเรตก็จัดไปครับสุ่มได้เลยนะส่วนใครที่ไม่ไม่ได้อวยอะไรมากนะฮะก็ข้ามได้เหมือนกันนะเพราะว่าไม่แน่ช่วงปีใหม่เนี่ยก็อาจจะมีตู้ดีมเฟสมาก็ได้นะครับใครจะไปรู้เนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านของตู้กาชาปองนะฮะนะก็หมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดนะครับก็สิบวันเต็มๆเลยเนาะอ่ากลับออกครับท่าน ไปรายละเอียดของ Events ครับ
もうみんな
Events ครั้งนี้นะครับก็ตามคาดหมายนะฮะจบวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมเนาะก็ Events ใหม่ Events รอบต่อไปเนี่ยก็จะมาวันสิ้นปีเลยนะฮะก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเนาะก็ มาดูกันครับว่าอ่าของรางวัลมีอะไรกันบ้างนะฮะอ่ะไปกันเลยดีกว่าจ้ะ มาเลื่อนลงมาจ้ะ ถ้าเราเก็บแต้มครบ สามหมื่นหกพัน นะฮะเราก็จะได้เป็นสติกเกอร์นะครับเป็นมัสคิงนะเอาไปเล่นกัน หนึ่ง อี เอ เนาะไปแชทเล่นๆกันเนาะแล้วก็ถ้าเราเก็บแต้มครบ หนึ่งแสน แต้มนะครับเราก็จะได้เป็นการ์ดมัสคิงนะครับเป็นการ์ดพระจันทร์สามดาวเนาะแล้วก็ ถ้าเราเก็บแต้มครบ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับเราก็จะได้เป็นการ์ดพาเลโอนะฮะเป็นการ์ดเขียวสามดาวเอาไปเล่นกันนะครับ หนึ่ง อี เอ เนาะก็คือ Event Event ครั้งนี้เนี่ยไม่มีการ์ดสองดาวนะครับนะมีแต่การ์ดสามดาวและสี่ดาวเนาะอ่ะส่วนเรื่อง skill มาดูกันครับ เริ่มต้นคนแรกเลยนะฮะก็คือทางด้านของพาเลโอนะครับนะพาเลโอนะครับนะก็ อ่า skill ก็คือเพิ่มสกอร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีนะครับนะอ่าส่วนรูปภาพนี้ก็ไม่ต่างกันมากนะฮะแต่ว่าเป็นแท่งไฟออกเป็นสีสีอะไรเนี่ยสีชมพูเข้มเนาะเออสีชมพูเข้มนะครับนะสำหรับพาเลโอเนาะส่วนรูปภาพนี้นี่พาเลโอที่กำลัง อ่าเป็นห่วงชูชูนะฮะที่ชูชูเนี่ยกำลังเหนื่อยนะฮะนะแล้วก็มีมัสคิงอยู่ข้างหลังเนาะอืมแล้วก็การ์ดสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของมัสคิงนะครับนะ แท่งไฟนี่คือสีเหลืองเออก็เข้ากันอยู่แล้วเนาะ skill คือฟื้นฟูพลังชีวิต สี่ร้อยห้าสิบ หน่วยนะฮะแล้วก็เพิ่มสกอร์อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาทีนะครับนี่ก็ตามนั้นแหละนะครับนะส่วนรูปภาพนี่โอ้โหเรียกว่าคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งนะฮะนะก็คือมัสคิงกับเลนะครับวาคานานะเลนะครับอยู่ด้วยกันสองต่อสองนะฮะในยามค่ำคืนเนาะก็น่าจะพูดคุยกันแหละครับนะก็ปรับ ปรับอารมณ์อะไรประมาณนี้เนี่ยแหละนะครับนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับด้านของการ์ด Events ในครั้งนี้นะฮะก็รีวิวหมดเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคส่วนอันนี้ก็คืออ่าแต้มในการแลกของรางวัลนะครับนะ Events นี้ต้องใช้อะไรเนี่ยอ๋อเป็นหินสีส้มเนาะโอเคนี่ครับแต้ม skill ก็สามารถเอามาแลกได้นะครับนะโอเค แล้วก็ภารกิจครับ ก็ให้เล่นเพลง Beautiful Birthday นะครับให้เล่นเพลงประจำ Events นะแล้วก็อะไรเนี่ยอ๋อเล่นเพลงประจำ Events นะครับโดยการเปิด เอ็ม วี หนึ่งครั้งเนาะก็จะได้เพชรนะครับประมาณนี้นะแล้วก็ Full Combo เนาะ Full Combo หนึ่งครั้งก็ได้กระป๋องไฟเล็กนะก็ประมาณนี้แหละครับนะ ก็ไม่มีอะไรมากโอเค ไปเรื่องของการจัดทีมมาครับ Events ครั้งนี้เป็น Laser Select Only นะฮะผมก็จัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าน่าเศร้าก็คือว่า พาเลโอของเรานะฮะไม่มีการ์ดยิ้มครับคือการ์ดยิ้มของพาเลโอไม่มีสามดาวและสี่ดาวนะฮะก็เลยแบบต้องไปหยิบการ์ดสี่ดาวเป็นการ์ดเขียวมาใช้แทนนะฮะแต่ก็โอเคอยู่เนาะนอกนั้นสามดาวหมดนะครับการ์ด happy ตรงตาม Events ทั้งหมดเนาะโอเคยกเว้นพาเลโอนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการจัดทีมประจำ Events ในครั้งนี้ครับ เรียบร้อยเหนื่อย <laughs> นะโอเคก็รีวิว Events ก็คงจะมีเพียงแค่นี้นั่นแหละครับนะส่วน Events ต่อไปถ้าผมไม่ได้ไปไหนนะครับก็ก็ถ่ายคลิป รีวิว Events ตามปกตินะครับนะแต่ว่าถ้าปีใหม่ผมได้ไปเนี่ยก็ไม่อยู่บ้านเนี่ยก็อาจจะทำคลิปแบบ ไม่มีไม่มี intro ไม่มี intro เปิดไม่มี intro ปิดนะครับนะเพราะว่าคือที่ต่างจังหวัดมันไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับนะคือที่บ้านต่างจังหวัดเนี่ย ไม่มีคอมพิวเตอร์ครับแต่ว่ามี Wi-Fi มีอินเทอร์เน็ตอยู่ก็พอที่จะสามารถที่จะถ่ายคลิปแล้วก็อัพลง YouTube ได้นะฮะนะแต่ว่า คือไม่มีคอมก็นั่นแหละครับนะก็ต้อง อัพแบบอย่างนี้แหละครับนะก็คือแบบถ่ายเสร็จแล้วก็อัพลง YouTube เลยเนาะบนมือถือนี่แหละนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน Events ครั้งต่อไปกันแล้วกันนะครับกับผมจิ๊บ SakuraNene ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど You are in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ。今すぐ抜け出して正気の音色反転したコントラストで。